วันนี้เรามาตี่ฮั่วเจนะครับ ตี่ฮั่วเจก็คือเยาวราชไทเป เรากำลังมาที่ตี่ฮั่วเจนะครับ ชุดที่แล้วไม่มีโอกาสได้พามา อันนี้ท่านมหากรุณาพามาชม ดินแดนเก่าๆที่เคยมา เมื่อ 20 ปีที่แล้ว แต่งงว่าวันนี้วันอาทิตย์แต่ก่อนก็ไม่เห็นจะมีคนเยอะขนาดนี้เลย What happened โอ้โห วัดนี้ก็จะดูทำใหม่นะ
ศาลเจ้า
เหมือนแต่ก่อนนี้มาก็ไม่เห็นจะเด่นขนาดนี้นะ แล้ววันอาทิตย์เย็นๆคนจะเยอะขนาดนี้เชียวเหรอ
ที่จริงวันอาทิตย์ตั้งแต่ตอนเที่ยงนะคนจะเยอะ
เหรอ
ที่จริงตอนนี้คนมันกลับไปเยอะแล้ว
โอ้ย อ๋อนะ
เขามาเที่ยวตั้งแต่โน่น
เนี่ยก็มีโอ้มันมีหมดนะทีทั้งไหว้ทั้งกินทั้งคนทั้งแบกนะ เมื่อกี้เดินมาก็โอ้โหเข้าคิวซื้อซิ่งเหลิน ชาอะไรเต็มไปหมดเลย อันนี้เป็นเขตที่คนไทยเวลามาดูงานฉือจี้ตลอด7 ปีเนี่ยขากลับคุณส้มก็ต้องพามาแวะที่นี่หอบหิ้วกันหัวโตเลย เป็นจุดที่ ต้องเช็คอินนะครับ คนที่มาละ เดี๋ยวอีกหน่อยคนไทยที่มาทางนู้นก็ต้องเอาตรงนี้ไปโฆษณา เนี่ยมันจะเป็นร้านขายของจิปาถะของกินของใช้ ราคาเข้าถึงได้200-300แล้วก็อร่อยมีมาตรฐานแบบ คนไต้หวันเลยอ่ะ อยู่คนเยอะมาก อากาศเย็นๆด้วย ถือว่าวันนี้อากาศหนาวที่สุด ตั้งแต่มา แม้ว่าจะประมาณ 15-16 องศาแต่ก็ เย็นจะเยือก แต่ละร้านนี่มีของดึงดูด เต็มไปหมด
บวย
บ๊วยเหรอ ผมไม่ห้ามใจนะเนี่ยเพราะน้ำหนักมันเกินนะ ไม่งั้นซื้อแหลก ให้ดูคนนะครับวันนี้มาดูคนที่มาดูมากินมาซื้อ แล้วก็เดี๋ยวไปดูร้านในหงเม่า ร้านเจร้านนั้นอ่ะ นี่คือเยาวราช ไทเป ชื่อตี่ฮั่วเจ ของกินของใช้ของกินเล่นเต็มไปหมดเลย สวัสดีนะครับ